รถ
รถคันนี้ล้อหลังมันแค่ล้อเดียว บ่แม่นสอง
สองล้อตอนนั้นมันขาดพุ้นน่ะ แล่นของทางไปอยู่
ใส่ ใส่ ปาด ปาด มันก็รับล้อ มันก็รับน้ำหนักล้อเดียวบ่ไหว บ่พอ มันก็เลยขาดแม่นบ่
ขาดออกเลยครับ
อันนี้ตัวนอกหรือตัวในเนี่ย
ตัวนอก
ปาด
ด่วนพี่น้องครับ เกิดอุบัติเหตุกับรถทัวร์ของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับผมครับ เหตุบ่อยากให้เกิดขึ้นเนาะพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นวงใดเนาะ ยิ่งช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนด้วย อันตรายมากๆ นะครับพี่น้องครับ เอา สวัสดีครับ สวัสดี FC คนมักหมอลำสู่ผู้สู่คนนะครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง รวมไปถึงนะครับ FC หล่าอุ๋งอิ๋งสู่ผู้สู่คนนะครับพี่น้อง คลิปนี้นะครับพี่น้อง มาเข้าประเด็นของเฮาเลยแล้วกันนะครับพี่น้องครับ มื้อเช้านี้นะครับ ระหว่างเดินทางนะครับ เกิดเหตุบ่คาดคิดนะครับ กับทีมงานของสาวน้อยเพชรบ้านแพงกับรถทัวร์นะครับพี่น้องครับ ซึ่งผมได้เข้าไปเบิ่งในคลิปของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ทุกคนนะครับพี่น้องปลอดภัยนะครับ สาธุ คุณพระคุณเจ้าปกปักรักษาคุ้มครองสู่ผู้สู่คนเนาะ บ่ว่าสิเป็นทีมงานนะครับ ทั้งรถบัสหรือที่ขับรถกันไปเองเนาะ เดินทางเองนะครับ ทุกผู้ทุกคนนะพี่น้องนะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ บ่ว่าสิเป็นคณะอื่นๆ นำเนาะพี่น้อง ขอให้ทุกคนแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ เป็นช่วงนี้หน้าฝน ฝนตกถนนลื่นนะครับ ครั้งนี้นะครับพี่น้องครับ อุบัติเหตุครั้งนี้เกิดจากอีหยังนั่นหรือนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งไปฟังกันนะครับ จากคลิปต้นฉบับของเพิ่นเนาะ ทั้งนี้ทั้งนั้นผมต้องขออนุญาตทางด้านสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ขออนุญาตนำคลิปมาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งไปนำกันจักหน่อยนะครับ เพื่อมาเบิ่งนำกันว่าสาเหตุมันเกิดจากอีหยังนะครับ แล้วควรสิปรับปรุงจั่งใดกันเนาะพี่น้อง ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ผมก็ขอเป็นกำลังใจนะครับ ให้กับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกๆ คนนะครับ เฮ็ดงานมาเมื่อยๆ ก็อยากพักผ่อนเนาะพี่น้องเนาะ หลายคนก็ต้องรีบเดินทางเพื่อที่จะไปถึงจุดหมายปลายทาง เพื่อที่จะได้พักผ่อน แต่มื้อนี้นะครับ มันเกิดอุบัติเหตุนะครับ ก็อาจจะได้พักผ่อนหน่อยกว่าเก่านะครับพี่น้อง ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ในครั้งนี้ก็บ่มีคนเป็นอีหยังเฮาก็ว่าโอเคแล้วดีใจแล้วเนาะรถเสียยังซ่อมได้เนาะพี่น้องถ้าเป็นอย่างไรกว่านี้เนาะมันก็ยากนะครับยากทั้งวงพร้อมยากทั้งคนขับรถยากทุกสิ่งทุกอย่างน่ะไปแต่เป็นแบบนี้ได้ยินแบบนี้ก็ชื่นใจนะครับพี่น้องครับเอาบ่ว่าอย่างไรไปก็นี่แล้วครับไปเบิ่งกันครับพี่น้องครับ
เกิดหยังขึ้นครับพี่น้องนี่เอารถเฮาเนี่ยเฮามันคือเป็นจังซี่ครับคือเอียงกันเทเลนั่นนี่ครับพี่น้องโอ้ยังแม่น่ะมา
รถขาด
รถขาดเล็กน้อยผมของไปล่ะ
ครับ
ไกลดอกอีก10 กว่ากิโล
เนี่ย
ร้านสร้างเขาจะมีบ่
มาเลยสร้างมา
ตามมาแล้วจ้ะเขามาเบิ่งหน้างานแล้ว
ครับ
เขาไปเอาของ
ครับแรงกับมันมาเปลี่ยนนั่นน่ะ
มีครบเบิดอยู่อุปกรณ์เพิ่นมีครบงานใหญ่
โอ้ยเดชบุญมาบึ้มเลยบ่
เปลี่ยนไปเปลี่ยน
เพิ่มครับ
เปลี่ยนไปตรงไหน
เอาหัวมันรถมันรถบ่ได้ทรายครับ
โอ้
เอาหัวยางพี่ปกติคือ
ตัวนี้
เหมือนกับยาง
น่าจะแตกเพราะว่า
ยางที่จุกครับ
น่าจะจุกขาด
เพราะว่ารถมัน
ขัดเนาะ
รถมันเหมือนกับเหยียบ
ครับ
เหยียบหยังสักอย่างคือกักนะ
ใช่ตรงหน้า
รถมอเตอร์ไซค์ครับรถมอเตอร์ไซค์
ก็ได้ไถดอกลงกระบอกเลยนี่
บ่ได้ไถครับบ่ได้ไถครับพี่น้อง ลงกระบอกครับ
รถก็บ่ได้ทรายบ่ได้หยังครับเพียงแต่ว่ามันเหมือนกับว่าเหยียบทางขรุขระเพราะว่าล้อมันยังประคองอยู่ล้อนี่ ป่าเท่ากับแอบผมมา
ลูกๆเข้าใจกันเพราะอะไร
เล็กหน่อยบ่ฮู้เรื่อง
เด็กๆรู้เรื่องไหมเนี่ย
ไม่รู้เรื่องหรอก
ก็ลา
ยังไม่ได้รับ
ยังบ่รับครับเพิ่งออกจากเซเว่นมานี่เดียว
รู้เมื่อปะเนี่ยรู้เมื่อปะ
อะไรนะ
รู้ตัวไหมรู้สึกไหมว่าหลับนะ
ยามแต่
บ่
รถเขาซื้อมาเปล่าใส่งานกันคันว่าปีหน้าก็จะได้เซ็ตระบบใหม่หมดทุกคันนะ
ตัวคันนี้ตัวหลังมันแค่หลอดเดียวก็ไม่สอง
สองล้อตอนนั้นมันขาดกูละแล่นของทางไปอยู่
ใส่ใส่
แล้วก็แล่นของมันได้แล้ว
ไม่ยังขาดข้างเลยอ่ะ
แอน
ไม่ว่าเนี่ยปาด ป้าไปมันก็รับล้อ มันก็รับน้ำหนักล้อเดียวบ่ไหวบ่พอ มันก็เลยขาดแม่นบ่
ขาดออกเลยครับ
อันนี้ตัวนอกหรือตัวในเนี่ย
ตัวนอก
ป๊าด
ปลอดภัย
โอ้ เอา ใครเนี่ย ลูกๆ เขาบ่เป็นหยัง ปลอดภัยพี่น้อง
เช็คซุมื้ออยู่ครับ ลาวฮู้จัก
เขาเช็คอยู่ เขาเช็คอยู่
คันบ่เช็คนี่
บ่ได้ดอก
บ่ได้ดอก มัน
เขาบ่ให้ผ่านดอก มันก็สุดวิสัยเลยพี่น้องเอ้ย แล่น เออ แล้วก็มันบ่ได้รูดนะพ่อเนาะ มันตึงลงพอดีนะ